ลูกที่สามทีมผลัดชายจากชมรมว่ายน้ำต่อไวนครภูเก็ต ลูกที่สี่ ทีมผลัดชายจากชมรมว่ายน้ำเทศบาลบางนายศรี ลูกที่ห้าทีมผลัดชายจากชมรมว่ายน้ำภูเก็ตคันทรีโฮม ลูกที่หกทีมผลัดชายจากชมรมว่ายน้ำจังหวัดพังงา
มันน่าจะเปลี่ยนตัว
ลูกที่เจ็ดทีมผลัดชายจากชมรมว่ายน้ำโภคาพาณิชย์นุกูล และลูกที่แปดทีมผลัดชายจากชมรมว่ายน้ำจังหวัดกระบี่
สู้อันนี้ได้ไหม ได้ไหม ไหว ตอนที่แข่ง
Take your mark.
ดีว่าต้นเว้ย อ่ะเว้ยมาต้นไม่ยอมเว้ย
มันเอาไอ้ตองแดงไว้ตัวตายบอยตานูเลยเห็นไหม
เออ
ตองแดงไว้ดีอ่ะ
ไว้ดี อุ้ม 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 ชี้เอาชี้ มา ไป เออ ลอยเว้ยชี้ลอยเว้ย ดีลูกดี เยี่ยมเยี่ยม ดีที่ดี ดีที่ดี ไอ้ตาดู ตาดู เออมา เฮ้ย
ตองแดงไว้ตามมา
ตาดูเอว ตาดู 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 ไอ้ตาดู ตาดู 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 ไอ้ตาดูเฮ้ย
ตาย